โอเคนะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาเจอกับช่องของผมอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนสายสตาร์ทเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ พอดีมันขาดนะครับ มันขาดนะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกันนะครับผม นี่ อะไรมันนะครับ ผมก็ได้ซื้อสายมาแล้วนะครับ นี่ราคา30 บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะตัวนี้นะเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ฝาครอบกันเลย โอเคนะครับก็ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะมันขาดนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา ปลดตัวนี้นะครับ ก็จะมีสปริงด้วยนะครับหนึ่งตัว ก็มันจะมีบูทไอตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้เขาเรียกบูทหรือเปล่านะครับ นะ ตัวนี้นะครับ ก็เฟืองตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ เริ่มเสียแล้วด้วยนะครับ ก็เกะตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ระวังมันดีดนะครับ ไม่รู้จะดีดไหมอันนี้ นี่นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่ครับสายใหม่นะครับ ก็ ลนหัวมันนิดนึงนะครับ ก็สอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ ทำให้มันเป็นปมนะครับเพื่อนๆ ก็ดึงเข้าไปในนี้เลยนะครับก็จะได้แบบนี้ นี่ครับมาใส่กับ ตัวนี้ครับ ตัวฝาครอบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับตามด้วยตัวนี้ มันจะสวมอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวหลุนนิดนึง แล้วก็ตามด้วยตัวดึงนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็ มัดเลยนะครับ เมื่อใส่ทุกอย่าง เสร็จประมาณนี้แล้วก็หมุนนะครับ นี่หมุน มาหลังนะครับ ก็ใส่ลงร่องนะครับเราดูจากด้านบนนี้จะดูเห็นนะครับ เห็นไหม ดูให้ลงร่องนี้นะ เมื่อได้แล้วมันจะดีดกลับอย่างนี้นะครับเห็นไหม แล้วเราดึงมันจะดีดกลับนะครับ ก็ทีนี้ก็ หมุนเลยครับหมุนมาอย่างนี้ ให้สปริงมันคลี่ออกนะครับ แล้วเราก็ เงียบเอาสายตัวนี้ เขี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขี่ยให้ลงติ่งตัวนี้นะครับเป็นร่องตัวนี้แล้วก็หมุนนะครับ พาหมุนมาเลย พาหมุนมาอย่างนี้ครับ เนี่ยมันก็จะพาสายเข้ามาในม้วนเองนะครับ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาใส่อุปกรณ์เลยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ แล้วก็เดือยตัวนี้นะครับก็คว่ำลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยสปริงนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ แล้วก็ยึดน็อตล็อกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองดึงดู เห็นไหมครับ เฟืองตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับผม มันเริ่มสึกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาประกอบนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปเปลี่ยนสายคันไอสายสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าก็จบเพียงเท่านี้ครับ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ